สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ ค่ะ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกมีกำลังอ่อนลงค่ะ ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อน ก็เช่นให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ค่ะ ค่ะมาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะคะก็สิพบว่ามีกลุ่มเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ภาพตรวจอากาศเรดาร์ขอนแก่นนะคะก็สิพบว่ามีกลุ่มฝนค่ะเกิดอยู่ที่บริเวณจังหวัดชัยภูมิเลยค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ตรวจบ่พบกลุ่มฝนนะคะ ค่ะมาเบิ่งพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะก็พบว่ามื้อนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศรายจังหวัดนะคะ มื้อนี้อุณหภูมิสูงสุดนะคะอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียสค่ะ มีจังหวัดชัยภูมิ มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี และก็จังหวัดนครพนมค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 มื้อนี้นะคะก็สิพบว่ามีเกณฑ์การสะสมของฝุ่นน้อยค่ะ เนื่องจากว่ามีฝนตกนะคะเฮ็ดให้ชะล้างฝุ่นละอองออกไปค่ะ ค่ะสำหรับนี้ก็ขอจบการรายงานพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน